ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับ episode 3นะคะวันนี้นะคะจะเป็นการไปแจกสมุนไพรให้กับช้าง15เชือกนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องกันนะคะว่ายาวันนี้ที่เราจะไปแจกหรือสมุนไพรที่เราจะไปแจกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้แกะ อันนี้นะคะมาจาก สมุนไพรมาจากคุณหมอนะคะแก้มแดงที่ส่งมาให้เรานะคะขอขอบพระคุณคุณหมอด้วยนะคะ พอดีทาง Pookkie เนี่ยได้ประสานงานไปยังคุณหมอแก้มแดงนะคะว่าทางภาคใต้เนี่ยช้างยังไม่ได้ยาตัวนี้เลยนะคะหรือหมดไปแล้วก็ไม่รู้นะคะพอถามเขาบางคนก็ยังไม่ทราบนะคะว่ายาตัวนี้คือยาอะไรนะคะเราก็เลยจัดการให้เลยนะคะอยากให้ช้างทางเกาะสมุยนะคะได้ยาตัวนี้ให้ช้างเอาไปทานกันนะคะเรา Pookkie ก็เลยประสานงานให้นะคะซึ่งในกล่องเนี้ยคุณหมอก็ได้เอามาให้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพื่อเราจะเอาไปแจกช้างกันนะคะและยังมีอีกกล่องนึงนะคะยังไม่พอนะคะ คุณหมอได้ส่งมาให้2กล่องเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ ค่ะโอ้กล่องใหญ่เลยนะคะและเดี๋ยวโอ้วันนี้หนักมากนะคะเดี๋ยวคุณดำช่วยยกไปหน่อยค่ะกล่องใหญ่เดี๋ยวเราไปแจกกันเลยนะคะ ไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูนะคะจากที่ได้แจกแล้วนี่นะคะจะดูว่าช้างกินไหมนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ยาบำรุงจากคุณหมอแดงนะครับตอนนี้ก็ ได้ยามาให้น้องช้างของเรานะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ
เพราะว่าช้างบางเชือกก็ไม่ทานนะคะ
คุณหมอ ดำเนินงานนะครับดูแลน้องช้างเรา เป็นยาบำรุงมาจาก
น้องฟ้ากินไหม
ลำปางนะครับผม
น้องฟ้า
เรียบ
เรียบร้อยน้องฟ้าเรียบร้อยยาบำรุงนะคะ
ยา
ครั้งแรกๆให้10แท่งก่อนนะคะต่อไปเนี่ยหลังจากนั้น 3-4 แท่งต่อสัปดาห์นะคะเพราะถ้าให้ยาตัวเนี้ยบำรุงเยอะไปสมุนไพรตัวเนี้ยค่ะจะทำให้ช้างเกิดอาการท้องเสียหรือว่าท้องอืดได้นะคะ
พอแล้วเหรอ
ฉะนั้นซองหนึ่งเนี่ยก็จะกินได้เยอะนะคะหลายเดือนอยู่นะคะ
เจ็บแล้ว
อร่อยเลยอร่อยเลยลูกอร่อยเลย อร่อยเลย กินกิน หลุดแล้วลูก เอาใหม่เอาใหม่ นี่เอาเองได้ด้วย โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะขอบคุณนะคะอ่านพี่ๆคะขอบคุณคุณหมอผ่านทางคลิปนิดนึงค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณหมอแก้มแด
ขอบคุณครับ
ง ขอบคุณค่ะ ไว้โอกาสหน้าเราจะเอายาอะไรดีๆ มาแจกอีกนะคะ ติดตามชมได้เลยนะคะ
ที่ก็จะเป็น
บ๊ายบายค่ะ
ผู้ประสานงานนะครับ
วันนี้นะคะ เราจะเอามามอบให้กับช้าง 15 เชือกนะคะ เดี๋ยวให้พี่ควานนะคะ ช่วยเซ็น นี้นิดนึงนะคะ ในการรับยาไปนะคะ ตรงยานี้นะคะ
ลงนายด้วยเหรอ
ตรงลงชื่อตรงนี้เลยค่ะพยานนี้ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งนะคะ โอเค นี่เลย เอาเลยค่ะ
เลยก็
ได้ค่ะ โอเค นี่คือยาทั้งหมดวันนี้นะคะ เอาให้ช้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณพี่ควานนะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกให้ว่าให้ยังไงนะคะ นี่เป็น อาหารบำรุงช้างนะคะ ครั้งแรกๆเนี่ยก็ให้10แท่งนะคะ ก่อน แต่พอหลังๆเนี่ยให้3 ถึง 4แท่งต่อสัปดาห์เท่านั้น เพราะว่าถ้าให้เยอะเนี่ยช้างจะเกิดอาการท้องอืดหรือว่าท้องเสียได้นะคะ ตัวนี้จะหลังๆจะไม่ให้เยอะนะคะ คือให้แค่3 ถึง 4แท่งต่อสัปดาห์นะคะ เป็นยาบำรุงช้างเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะคะ อันนี้ก็มอบให้ทั้งหมด 15 เชือกเลยนะคะ วันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนควานช้างนะคะ ที่มารับมอบยานะคะ ก็เดี๋ยวควานช้างขอบคุณคุณหมอแก้มแดงผ่านวิดีโอนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับผม
ที่เอายามาให้นะคะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจของผู้ช่วยสัตวแพทย์ปุ๊กกี้แล้วค่ะ ยังไงแล้วเดี๋ยวติดตาม episode หน้านะคะ ว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับช้างกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครที่ต้องการติดตามนะคะปุ๊กกี้นะคะ ติดตามได้ช่องทาง Facebook กับช่องทาง YouTube นะคะ และใครที่ต้องการบริจาคค่าอาหารช้างและยานะคะ สามารถติดตามได้ในเพจ I Love Elephant สมุยนะคะ และเพจ Pookkie love YOYO ค่ะ